สบ,บายดีทุกคนอีแม่เหน่งแหงบไรเนาะเรื่องมันมีอยู่ว้เแม่ฮันจิพับเครื่องอ่าเอาเครื่องมาพับเอาเป็นว่าบไ้พับนะแฟดน้อยก็เป็นมาเทเครื่องส่วยเต็มเหือนเทไปเทมาเพิ่นกระลินเมื่อยแล้วเนาะไม่เท่าว่าไปนะํะไม่เท่าผู้นึ่งบ่โบไปเล่นลุมาใส่แม่ญาติแม่เนาะลุไปลุมาแล้วก็แม่สภาพคือที่เห็นรับขาตักอีแม่เลยแม่เหน่งแหงบไ้เนาะคันเหน่งแหงแลวแม่ เพื่อนตื่นทั้งสองเลยเนาะได้โทรให้พอ่อเพื่อนมาส้อยให้เอานอนซวยกันเทื่อละคนเนาะหนึ่งบ่ได้หนึ่งแหงเลยก็มันให้เอดี้เอามานอนแล้วนี่สลบนะเพื่อนสลบเพื่อนก็นมันหลับส่วนนี้มันหลับตอนตอนประมาณตอนเ้าเนาะสิบโมงเนาะเราจะหลับแม่เลยมันเอาเพื่อนมาหลับแล้วม่สวัสดีมา,าพับเครื่องพับของเพราะว่า เวลาที่ลูกนอนแม่นเวลาสวรรค์ของแม่เนาะที่มาพับเครื่องแล้วก็ไปทายเครื่องแต่งโตเนาะก็จีเบนวางแต่ละวันบ่แม่นง่ายพี่น้องเออแต่ละมือแต่ละวันแลวแม่นผมเผาก็จะได้วีแม่นบางบางมือข่ำก็ไ่ได้วีฮอดหัวเพราะว่าส่วนใหญ่ก็แม่นอยู่อยู่ผู้เดียวเนาะอยู่ในงานเอาลูกอะแต่ละคนก็ไปเวียกภัยเวียกลาวเนาะพราะเท่าก็มีเวียกพอเพราะเท่าเนาะ วงเวียนชีวิตของแม่ลูกอ่อนเนาะปันั้นยังผลลาบยังปวเอาแต่เท่านี้ได้ยังวางแผนว่าอยากได้น้องให้เพื่อนอีกคนนึงเนาะขอเลี้ยงเฟสน้อยไปกอนให้เพิ่ใหญ่อีกประมาณสองสองปีเนาะจังจะวางแผนเอาพูไม่เนาะแต่กะล,ลําบากฮหละแต่กบอดอาเพราะว่าอายุกะค่อนข้างหลายแล้วเนาะอายุกะสามสามสิบสี่สามสิบห้า เนาะค่อนข้างที่ถ้าว่ากายนี้ไปแม่นจะเอายากแล้วเนะก็เลยว่าอดอดเลี้ยงทุกเลี้ยงยากช่วงน,นี้เพราะว่าการมีลูกก็คือลาบอัดประเสริฐเพื่อนว่าถึงลำบากก็ยอมเนาะคือพ่อแม่เลี้ยงเอาแหละลำบากเพื่อนก็เลี้ยงให้เรากระจนใหญ่เราก็ต้องได้สู้ส่วนเอาเพื่อนเป็นแบบย่างต้องได้เลี้ยงขจาเ,จเนาะนี่แหละพี่น้องเพื่อนว่า หนูก,กัดฮูกจึงฮูกคุณแมวลูกแคนเอวจึงฮูกคุณพ่อแม่นะเออมีลูกแล้วก็ลยฮักพอ่อฮักแม่หลขึ้นก่ากๆานะไรเนาะตั้งแต่เพิ่งเลี้ยงมาแต่น้อยนะพ่อแม่เขาก็มานดูแลเอาใจใส่เอาเท้เอาว่าบารคิดฮอดกินฮอดตอนน้อยนะบาดเหาใไญ่มาเหาเบิงบ่งพ่อเบิงบ่งแม่ยังพวเท้าตอนเพิ่งเบิ่งเห่าซ้ำเนาะมดบ่ให้ไตให้บ่ให้ใหตอมเบิง่งยนันแต่ลูกอึดลึกหิวโอ้ยพ่อแม่เห่านะฮักเห่าเท้เอาว่า มันก็เป็นวงจรของชีวิตครับเคลื่อนไปตามการเวลาเนาะเพื่อนเลี้ยงเฮาให้ใหญ่ให้โตมีอาชีพการงานเนาะเป็นผู้ใหญ่เพื่อนแล้วขึ้นไปแล้วพ่อแม่เฮาก็เรลืมโวยแหงเนาะกะแม่นหน้าที่ของเฮาที่จะต้องตอบบุญแทนคุณเพื่อนเฮาเติบใหญ่ขึ้นเพื่อนกะแมนิ่มเทาแกเริ่มโวยแหงลงแล้วเนาะบบให้อันสั่งพ่อสั่งแม่เนาะให้ดูแลเพื่อนเนาะเพื่อนอยากอยางกะแมนให้ ให้ซอบให้ซื้อให้กินให้ถามย้ำเจ็บย้ำป่วยยาำเป็นเนาะก็ให้ดูแลเพื่นเด้อทุกคนเด้อ